สวัสดีครับ ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เห็นนางเงือกแบบนี้ครับ ไม่ต้องบอกเขารู้ครับว่าที่ไหนแหลมสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากันนะครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ชายหาดแหลมสมิหลานะครับ ก็คึกคักอยู่ครับคลื่นลมก็ค่อนข้างแรง แต่ว่าก็พอได้ครับพอได้ แต่ว่านี่สิครับที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ ขยะทะเลครับ เยอะแยะเยอะจริงๆครับ เป็นขยะที่ถูกคลื่นซัด ขึ้นมาจากทะเลนะครับ ในช่วงฤดูมรสุม ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคมช่วงที่คลื่นแรงๆเนี่ยครับนี่ครับ ซัดเอาขยะจากทะเลดูสิครับ มากอง เยอะจริงๆครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทั้งท่อนไม้กิ่งไม้มะพร้าวขวดพลาสติก ขวดแก้วเศษอวนอะไรครับ นี่เยอะครับเต็มไปหมดเลยครับ อืมครับนี่แทบเดินลงไปเล่น บริเวณชายหาดไม่ได้เลยครับนี่ครับมันจะเยอะไปไหนครับ นักท่องเที่ยวครับก็ มาพักผ่อนครับ ตอนนี้คลื่นลมก็อ่อนลงหน่อยนึง ฝนก็เริ่มทิ้งช่วง แต่ว่าเนี่ยครับตอนนี้ปัญหาแหลมสมิหลาอยู่ที่นี่ครับ ขยะครับดูสิครับ นี่ ทลายปาล์มหรือเปล่าครับ นั่นเชือกอวนเชือกเศษเชือกอะไรเนี่ย เยอะแยะเต็มหมดเลยครับ นี่นั่งนั่งนอนนอนกันยังไงล่ะครับ นี่เดินแทบไม่ได้แล้วครับชายหาดดูสิครับ เศษอวน จากเรือประมงนะครับแม่รองเท้ายังมีครับ เต็มเลยครับ นี่ดูนางเงือกสิครับ เต็มไปด้วยขยะเลยครับ ขยะจากทะเลนะครับ ดูเลยครับมาเป็นก้อนๆมาเป็นกองกองแบบนี้เลยครับซัดขึ้นมาช่วงที่คลื่นลมแรงนะครับ นี่เราเอามาให้ดูเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งทางเทศบาลนครสงขลาหรือว่าหน่วยงานไหนก็ได้ครับ ลงไปแก้ปัญหาเลยครับ เอาขยะเหล่านี้ออกนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วครับ เพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติ ทุกปีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ขยะจากทะเลขึ้นมา ก็ทางเทศบาลก็ไป ทำความสะอาดทุกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คลื่นยังคงแรงๆหน่อยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไป เก็บไปกวาดกันละครับ Big Big Cleaning Big Cleaning นะครับ Big Cleaning ทุกปีครับ หลังจากที่คลื่นคลื่นลมสงบนี่ก็จะมี Big Cleaning นะครับ ดูสิครับ เด็กๆเล่นน้ำท่ามกลางกองขยะนี่โอ้โหเขาเรียกว่าดูไม่จืดครับ ตอนนี้น้ำหนุนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็น้ำขึ้นมาถึงนางเงือก แต่ว่านี่ครับปัญหาเลยครับ เห็นแล้วไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยสบายตาเลยครับ เป็นแบบนี้ตลอดครับ ทั้งชายหาดแหลมสมิหลาและก็ชายหาด ชลาทัศน์นะครับ จะเห็นขยะแบบนี้แหละครับ ถูกคลื่นซัดขึ้นมาอ่ะนักท่องเที่ยวแม้ว่าจะดูไม่ค่อยงาม จะดูไม่ค่อยสบายตา แต่ก็แหลมสมิหลาเนี่ยครับสบายใจครับมาแล้วครับ สบายใจ นั่งเลือกนั่งตรงที่ไม่มีขยะเลยครับ บนฝั่งเลยมาหน่อยแต่ว่าริมทะเลเนี่ยเดินดูนะครับเดินแทบไม่ได้เลยครับต้องข้ามขยะกระสอบก็มีครับแม่นี่ถ้าเป็นทองเป็นไรนี่รวยแล้วครับแต่นี่มันเป็นขยะครับ เก็บกันเหนื่อยครับแบบนี้ครับไม่โทษใครไม่ว่าใครนะครับทีมงานตัวพ่อแค่เอามาสะท้อนปัญหาหลังจากคลื่นลมแรงนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็มาเก็บมากวาดอะไรก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ครับดูสภาพสภาพคลื่นลมนี่เริ่มเขียวแล้วครับเริ่มเขียวแล้ว ไม่ขุ่นเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับที่มีคลื่นแรงแต่ว่าตอนนี้ครับไม่สบายตากับขยะทะเลนี่แหละครับเยอะจริงๆแล้วก็ขึ้นธงแดงห้ามลงเล่นน้ำอยู่นะครับอันตรายครับโดยเฉพาะเด็กๆนี่หนูน้อยมากับคุณแม่ปักธงชาติเลยหนูน้อยรักชาตินะครับอืมนี่ <laughs> น่ารักครับเด็กๆครับวัยนี้ครับ ทุกคนนี่คงจะผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับเด็กๆมาถ่ายรูปกับนางเงือกครับโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา จากรุ่นสู่รุ่นแล้วครับสมิลาแหลมสมิลาก็ยังเป็นชายหาดแหลมสมิลานางเงือกก็ยังนั่งอยู่เกาะหนูเกาะแมวยังอยู่ครับแต่ที่รีบๆเอาออกไปก็ขยะทะเลละนี่เรานี่แหละครับรีบๆมาหน่อยครับรีบโอ้โหดูเลยครับมาเป็นแท่งๆเลยครับขึ้นซัดขึ้นมายังสวยเหมือนเดิมครับแหลมสมิลาถ้าไม่มีขยะนี่หาดนี่ขาวโพลนเดินเล่นสบายครับเสียวตีนจริงๆครับดูไปวิ่งเล่น กลัวขวดมันจะแตกก็บาดเอาครับไม่ว่ากันครับเร่งแก้ไขหน่อยครับ รีบๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับขยะเยอะแบบนี้เดี๋ยวกลัวเอาไม่ทันครับ